นี่เห็นไหมครับผมสะพานปูม้า ธนาคารปูม้า สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามา ตลาดนะครับผมชื่อว่าตลาดปูชักสะพาน ยกนะครับผม ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ตลาดนะครับผม เราให้มาดูท่าเรือก่อนนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ท่าเรือ ที่เอาปลามาลงนะครับผมนี่บรรยากาศ นี่เราอยู่ที่ ชะอำแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ก็ขอบอกของสดใหม่ ทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับผม สดๆใหม่ๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมมีปูม้า นี่มีปูนะครับผมสดๆเลยนะครับ นี่ครับผมนี่ ปูม้านะครับผมนี่สดๆใหม่ๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็นี่คือตลาดเช้าของ ชะอำนะครับผม นี่ มีหอยนางรมด้วยนะฮะ ตลาดก็จะเล็กๆหน่อยนึงนะครับผม บรรยากาศนะครับผม นี่เราจะไปสะพานนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผมเรือที่เขาเอา ของทะเล ขึ้นมานะครับผมนี่ดู นี่ สุดยอดเลยนะครับผม นี่ก็เป็น โอ้น่าไปเที่ยวมากเลยนะครับผมเฮ้ยมีตัวนั้นด้วย ตัวเฮ่ นี่นะครับผม สุดหูลูกตามากเลยนะครับผมนี่เขาเอา ของทะเลมาลงนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่มีธนาคารปูม้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่เห็นไหมครับผมสะพานปูม้า ธนาคารปูม้า คลองเทียน นี่ บรรยากาศนะครับผมรอบๆสะพาน นี่ ยอดมากๆนี่นะครับผม นี่ก็มีร้านอาหารด้วยนะครับผมสดๆน่าจะเป็น อาหารตามสั่งเกี่ยวกับทะเลนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผม ที่เอา ปลาลงนะครับผม ก็ดู เรือนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่จะมา ปูชักสะพานยกนะครับผมก็เขาก็จะมีที่จอดรถด้วยนะครับผม นี่นะครับผมที่จอดรถ ก็30 บาทนะครับผม คันละ30 บาท จอดจนกว่าจะซื้อของเสร็จนะครับผม นี่ผมก็มากับคุณแม่นะครับผมนี่
ก็วันนี้ทริปดีๆก็มีอีกมากมายนะครับผมก็ขอขอบคุณ และฝากกดติดตามช่อง OhMyPun ด้วยนะครับผมว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับขอให้สนุกนะครับ